Touratech Phitsanulok คลิปนี้ขอเสนอรองเท้าขับขี่หน้าตาดูดี ส่วนฟังก์ชันที่มีก็ดูดีไม่แพ้หน้าตา Destino Ultimate GTX เกิดมาลุยตั้งแต่แรกแย้มเพราะว่าเขา made for adventure มาพร้อมการ์ดใหญ่เบ้อเร่อไม่ต้องเจอกับแรงกระแทกก็ไม่หวั่นไหว ด้วย Dynamic Support Frame สวมใส่สบายพร้อมให้การป้องกัน นี่แหละรองเท้าในฝันของนักผจญภัยอย่างแท้จริง เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาให้ลุยทุกสภาพอากาศ แม้เผชิญกับหยาดฟ้าหยาดฝนก็ยังไหว ด้วยวัสดุ Gore-Tex กันน้ำได้จงวางใจ เท้าแห้งสบายแม้ใส่ลงชลธี พื้นรองเท้ายึดเกาะดีตามประสงค์ control รถได้มั่นคงตามวิถี ควบคุมได้ทุกสภาพพื้นธรณี ยืดหยุ่นดีช่วยดูดรับและซับแรง BOA ตัวช่วยปรับความกระชับให้ลงตัวพอดีที่สวมใส่ เป็นลูกหมุนใช้งานง่ายเข้าใจไวคลายล็อกง่ายเพียงแค่ดึงเท่านั้นพอ ต่อด้วยแถบสะท้อนแสงมีไว้ช่วยการมองเห็น ให้ดูเด่นเห็นชัดเจนจากด้านหลัง ทั้งกลางวันและกลางคืนสะดุดตามองเห็นได้ชัดเจนทุกสถานการณ์ สุดท้ายนี้เรื่องราคาลองพินิจ25,500 สนใจไหม ไว้ถูกหวยรีบมาจัดกันให้ไว เพราะมันใส่ดีจริงๆ อยากให้ลอง นี่แหละครับรองเท้าขับขี่ที่จะทำให้คุณประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่ เป็นรองเท้าเดินทางที่ผสมผสานความผจญภัย พร้อมดีกรีความปลอดภัยขั้นสูงสุดสำหรับรองเท้าขับขี่โดยเฉพาะ รองเท้าที่ดีหาได้ไม่ยาก ส่วนรองเท้าที่หายาก คือรองเท้าหาย